สวัสดีค่ะ พี่ไฝเสาวภานันโตทานะคะ พี่เป็นอดีตพยาบาลค่ะ ปัจจุบันเปิดบริษัทขายเครื่องมือแพทย์พร้อมกับทำอินดีมควบคู่กันไปด้วยนะคะ ในความที่เป็นพยาบาลเนาะเป็นอะไรที่พี่ใฝ่ฝันมานานมากแล้วค่ะตั้งแต่เด็กๆ เพราะว่าพยาบาลนางฟ้าในชุดสีขาวสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ ให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ พ้นจากความทุกข์ทรมานจากความเจ็บป่วยนั้นๆน่ะนะคะ แล้วพี่ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ประสบความสำเร็จเดินตามความฝันที่ตัวเอง ตั้งใจไว้นะคะทำได้ตามฝันนั้นก็คือได้เป็นพยาบาลค่ะ แต่ด้วยงานพยาบาลวิชาชีพของพยาบาลนะคะ ทุกคนคงจะทราบดีเนาะว่าพยาบาลทำงานหนักค่ะ แต่ละวันในแต่ละครั้งที่ขึ้นทำงานนะคะ คนจะไม่ค่อยพอ ค่ะ พี่ก็ทำได้อยู่ประมาณ5 ปี ก็เกิดเหตุการณ์ที่ จุดเปลี่ยนของพี่วิธีคิดของพี่เริ่มเปลี่ยนไป นั่นก็คือ ในวันที่คุณพ่อป่วยค่ะ คุณพ่อเป็นเส้นเลือดในสมองแตก พี่ไม่สามารถที่จะกลับไปดูแลคุณพ่อได้ เพราะว่าที่ทำงานหาคนทำงานแทนไม่ได้ค่ะ พี่จึงกลับมาคิดว่าเอ๊ะทำไมอ่ะ เราสามารถดูแลคนได้ทั้งโลก แต่เรากลับไม่สามารถดูแลคนที่เรารักได้อย่างนั้นเหรอ แต่ก็เข้าใจนะคะว่าเป็นเพราะคนไม่พอ เราก็ยังโอเคยังทำใจได้ค่ะ แต่ในวันที่พี่ถึงจุดเปลี่ยนจริงๆก็คือ ในวันที่คุณพ่อล้มอีกรอบหนึ่งตอนนี้อาการแย่แล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะสิ่งที่พี่ได้รับคำตอบก็คือ พี่ยังไม่สามารถที่จะเดินทางไปหาพ่อได้ในทันทีเพราะยังต้องหาคนทำงานแทนอยู่ นึกถึงจุดนั้นแหละค่ะที่ทำให้พี่ ฉุกคิดขึ้นมาทันทีเลยว่า เอ้ย อาชีพที่เราชอบ อาชีพที่เรารัก อาชีพที่เราใฝ่ฝัน มันกลับไม่ตอบโจทย์ชีวิตให้กับเราค่ะ เวลาของเรา 80% 90% ดูแลคนทั้งโลกได้ที่ผ่านมาเราให้เวลากับคนที่เรารัก ได้แค่ 10% 20% เท่านั้นเอง มันใช่เหรอ และในวันที่เขาต้องการเรามากที่สุด เรากลับไปหาเขาไม่ได้ จนพ่อเสียค่ะ พี่กลับมาคิดทันทีเลยว่า มันไม่ใช่แล้ว งานนี้มันไม่ใช่ละ พี่ต้องการเวลาค่ะ เวลาที่ดีที่สุดเวลาที่สำคัญที่สุด ควรจะต้องให้กับคนที่เรารักมากที่สุดไหมคะ พี่เริ่มมองหาค่ะ ว่าจะมีอะไรมีงานอะไรไหมที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องของเวลาให้พี่ได้ จนพี่ไปอ่านหนังสือ ซีรีส์พ่อรวยสอนลูกค่ะ ทำให้พี่รู้ว่าจริงๆแล้วมันมีงานที่เราสามารถที่จะ สร้างแล้วจบ ทำให้เราอะค่ะได้กลับคืนมาทั้งเรื่องของเวลา สุขภาพและการเงิน ตั้งแต่นั้นพี่ก็เริ่มมองหาค่ะว่างานแบบเนี้ยมันคืออะไรมันอยู่ที่ไหน จนพี่มาเจอธุรกิจที่เรียกว่าธุรกิจเครือข่าย และจนพี่มาเจออินดีม พี่ประทับใจมากธุรกิจอินดีมของคุณก้องอัครนิติพล เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์พี่มากๆค่ะ เป็นงานที่สามารถช่วยเหลือผู้คนได้ในเรื่องของเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจดีสุขภาพดีตามแน่นอนค่ะพี่มั่นใจแบบนั้นเลย และ อินดีม ทำง่าย มีระบบการส่งต่อมีระบบทีม ทำงานอย่างเป็นระบบและมีทีมช่วยเหลือเราทำงานตลอด พี่จึงตัดสินใจค่ะ ที่จะฝากชีวิตของพี่และครอบครัวของพี่ในวันนี้ไว้ที่อินดีมค่ะ